ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ จ่อได้ทิมเบอร์แล้ว รอเปิดตัวไคสรุปข่าวอาร์เซนอลประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ฟาบริโซ โรมาโนยืนยันว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอรอบ 2 เพื่อขอซื้อยอเรียนทิมเบอร์ ปราการหลังตัวเก่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้ว โดยคาดว่าจะเป็นข้อเสนอราว 45-48 ล้านยูโร และอาร์เซนอลหวังว่าจะปิดดีลได้ภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่ทางเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 22 ปี ตกลงสัญญาระยะยาว 5 ปีกับอาร์เซนอลไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้ว โดยเขาชื่นชอบโปรเจกต์ของสโมสร และอยากที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม แซมดีนนักข่าวสายอาร์เซนอลจากเทเลกราฟเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเจรจาคืบหน้าไปมากแล้วในการคว้าตัวยอเรียนทิมเบอร์ที่สามารถเล่นแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็กได้ และกำลังต่อสู้เพื่อแย่งตัวเดแคลนไรซ์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกจากนี้มอยเซสไกเซโดยังเป็นทางเลือกของอาร์เซนอลหากปาเตย้ายออกไป สามีม็อกเบลนักข่าวจากเดลิเมลเปิดเผยว่ายอเรียนทิมเบอร์จะได้รับค่าเหนื่อยขั้นต่ำ 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่มีโบนัสที่จะทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นอกจากนี้อาร์เซนอลยังคงมีการเจรจากับเวสต์แฮมเกี่ยวกับเดแคลนไรซ์เป้าหมายการเสริมทัพของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาโดนทีมขุนค้อนปฏิเสธข้อเสนอมาแล้ว 2 ครั้ง เชื่อว่าข้อเสนอรอบ 3 ของพวกเขาจะใกล้เคียงกับตัวเลข 100 ล้านปอนด์ที่เวสต์แฮมต้องการ ส่วนทางไรซ์เองก็กระตือรือร้นที่จะย้ายมาอาร์เซนอลแม้จะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เตต้าวางเดแคลนไรซ์ ไคฮาแวสและยอเรียนทิมเบอร์เป็น 3 เป้าหมายสำคัญในการเสริมแกร่งทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และเหมือนกับปีก่อนอาร์เตต้าต้องการให้จบดีลได้ก่อนเริ่มปรีซีซั่น ไซมอน คอลลินส์นักข่าวสายอาร์เซนอลจากลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดเปิดเผยว่าอาร์เซนอลมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นในการเซ็นสัญญากับยอเรียนทิมเบอร์แม้ว่าทางอาแจ็คจะตั้งค่าตัวนักเตะไว้ 50 ล้านปอนด์แต่พวกเขาเชื่อว่าจะประนีประนอมให้ได้ค่าตัวราว 40 ล้านปอนด์ได้ ส่วนไคฮาแวสได้ผ่านการตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลไปแล้วที่ประเทศสเปนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา การย้ายทีมคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า นิวเทเลอร์จาก BBC Sport มองว่ายอเรียนทิมเบอร์เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีสำหรับอาร์เซนอลเขากล่าวว่าพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับทิมเบอร์อายุ 22 ปี เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาจะเข้ามาแข่งขันกับเบนไวท์เขามีความโดดเด่นในเรื่องการจ่ายบอลและเวลาที่บอลอยู่กับเท้า ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในอาชีพของเขาที่จะทดสอบตัวเองบนเวทีระดับสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบนจาคอบจาก CBS Sport ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับดีลเดแคนไรซ์เขากล่าวว่าดีลใกล้ที่จะจบแล้วอาร์เซนอลจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งที่ 3 และมีความเต็มใจจากทุกฝ่ายที่จะทำให้ดีลนี้สำเร็จ ผมคิดว่าท้ายที่สุดค่าตัวนักเตะจะอยู่ที่ราว 95-100 ล้านปอนด์และราคาสุดท้ายขึ้นอยู่กับโครงสร้างการจ่ายเงิน อาร์เซนอลจะต้องจ่ายเงินการันตีเพิ่มอีกอย่างน้อย 5 ล้านปอนด์ตัวของไรซ์ต้องการย้ายมาอาร์เซนอลแม้ว่าแมนซิตี้จะตกลงค่าตัวกับเวสต์แฮมได้ก็ตามผมยังคิดว่าท้ายที่สุดไรซ์จะเลือกอาร์เซนอลนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมซิตี้จึงยังไม่ยื่นข้อเสนอใดๆเข้ามาเพราะพวกเขาเชื่อว่านักเตะอยากที่จะไปอาร์เซนอล ตอนนี้ขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลที่ต้องตกลงกับเวสต์แฮมให้ได้ข้อเสนอรอบ 3 กำลังจะมาอาจจะเป็นวันนี้หรือช่วงกลางสัปดาห์นี้ถ้าเป็นข้อเสนอที่ดีพอเดแคนไรซ์จะกลายเป็นผู้เล่นของอาร์เซนอล ด้านดีลฟอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวดังชาวเยอรมันบอกว่าอาร์เซนอลจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในการคว้าตัวไคฮาแวสในสัปดาห์นี้เอกสารทุกอย่างระหว่าง2สโมสรเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเตะจะเซ็นสัญญายาวจนถึงปี 2028 ค่าตัวรวมออปชั่น 75 ล้านยูโร การตรวจร่างกายเบื้องต้นมีขึ้นที่สเปนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและจะมีการตรวจร่างกายรอบ 2 อีกครั้งในสัปดาห์นี้ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับอาร์เซนอล เลอกิฟสื่อของฝรั่งเศสรายงานข่าวว่าซาบี้ซิมอนแนวรุกดาวรุ่งวัย 20 ปีของ PSV ไฮโอเฟนปฏิเสธที่จะย้ายกลับมาเล่นที่เปแอสเชแม้ว่าทีมแชมป์ลีกเอิงจะมีออปชั่นในการซื้อนักเตะกลับด้วยค่าตัว 6 ล้านยูโร ขณะนี้นักเตะกำลังอยู่ในช่วงพักร้อนที่สหรัฐโดมินิกันซีมอนยังไม่มีกำหนดกลับมาที่ PSV จนกว่าจะเป็นช่วงกลางเดือนกรกฎาคมและแม้ว่าเขาจะเหลือสัญญายาวจนถึงปี 2027 แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะย้ายทีมแต่สโมสรที่สนใจจะต้องยื่นข้อเสนอตามปกติซึ่งมีอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจ ไซมอนสโตนนักข่าวสายแมนยูจาก BBC บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดที่ได้มีการติดต่อกับมอยเซสไกเซโดกองกลางของไบรตันฟาบริโซ โรมาโนออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้มีการสอบถามเกี่ยวกับโรเมโอลาเวียพวกเขาเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในการแข่งขันโดยทางอาร์เซนอลได้มีการเริ่มต้นดีลนี้มาตั้งแต่เมื่อ 15 วันก่อนแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแมนยูกับเชลซียังคงจับตามองสถานการณ์อยู่แต่ก็ยังไม่มีการเปิดฉากพูดคุยอะไร ฟาบริโซ โรมาโนบอกว่าเขาไม่เชื่อกับกระแสข่าวที่อาร์เซนอลจะมีการขายเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียกองหน้าวัย 24 ปีออกจากทีมเขากล่าวว่าผมไม่เชื่อเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวที่ว่าเอ็นเคเทียจะถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้เขาเพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปเมื่อปีก่อน แน่นอนว่ามีหลายสโมสรติดตามดูเอ็นเคเทียมานานแต่ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมที่เขาจะย้ายออกจากทีม Official อาร์เซนอลยืนยันการปล่อยตัวคาตาลินเซอร์ยานแนวรุกดาวรุ่งชาวโรมาเนียไปให้กับ FC Rapid บูคาเรสต์ยืมตัวไปใช้งานพ่วงออปชั่นในการซื้อขาดหลังจบฤดูกาลหน้าเอมิล สมิธโรยิงประตูให้ทีมชาติอังกฤษ U21 ในเกมชนะอิสราเอล 2-0 ในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเมื่อคืนที่ผ่านมานับเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในทัวร์นาเมนต์และพาอังกฤษผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแม้จะเหลือโปรแกรมแข่งอีกหนึ่งเกมกับทีมชาติเยอรมัน หลังเกมเขาให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายหลักของผมคือการกลับเข้าไปอยู่ในทีมอาร์เซนอลอีกครั้งแต่อย่างแรกสุดเราต้องการคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี้ก่อน ปืนอย่าช้าเรือยื่นทางการซื้อไรซ์ 90 ล้านปอนด์ ดีแอตเลติกสำนักข่าวกีฬารายงานแมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมูลค่ารวม 90 ล้านปอนด์ขอซื้อเดแคลนไรซ์กองกลางกัปตันเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป้าหมายสำคัญอาร์เซนอลก่อนหน้านี้อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอให้ขุนค้อนไปแล้ว 2 รอบ ครั้งล่าสุดอยู่ที่ 75 ล้านปอนด์บวก add-on 15 ล้านปอนด์โดนปฏิเสธทั้งสิ้น เรือใบสีฟ้าเพิ่งเสียอิลไคกุรกันมิดฟิลด์กัปตันไปบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัว และพวกเขามองไรซ์ไว้เป็นตัวแทนสบโอกาสเข้าป่าหน้าปืนใหญ่คู่แข่งลุ้นแชมป์ปีก่อน คืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเวสต์แฮมได้รับข้อเสนอทางการจากแมนซิตี้เป็นครั้งแรก โดยแบ่งรายละเอียดเป็นเงินต้น 80 ล้านปอนด์บวก add-on 10 ล้านปอนด์ นักเตะวัย 24 ปีเหลือสัญญาถึงปีหน้า พร้อมออปชั่นขยายอีก 12 เดือน โดยก่อนหน้านี้คาดการณ์กันว่าเวสต์แฮมตั้งค่าตัวไว้อย่างน้อย 100 ล้านปอนด์ เวสต์แฮมยังไม่ตอบสนองข้อเสนอของแมนซิตี้ขณะเดียวกันอาร์เซนอลไม่ยอมแพ้ ภายในสัปดาห์นี้เตรียมยื่นข้อเสนอรอบ 3 เพื่อลุ้นแย่งตัวนักเตะ อาร์เตต้าฟันธงพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าเดือดสุดในประวัติศาสตร์ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลแสดงความเชื่อว่าในฤดูกาล 2023-2024 จะเป็นซีซั่นที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ ในซีซั่น 2022-2023 อาร์เซนอลได้ลุ้นแชมป์ลีกแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างยาวนาน ก่อนที่สุดท้ายเรือใบสีฟ้าจะได้แชมป์ไปครอง ส่วนพื้นที่อื่นๆก็มีการขับเคี่ยวกันที่สูสีพอตัว อย่างเช่นการลุ้นหนีตกชั้นที่ต้องดูกันจนถึงนัดสุดท้าย ฤดูกาลหน้าจะเป็นซีซั่นที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก ทำไมนะเหรอ ก็ซีซั่นที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นไปแล้ว ผมอยู่ที่อังกฤษมานาน 22 ปี และไม่เคยเห็นการแข่งขันที่ดุเดือดขนาดนั้นมาก่อน มันมีคุณภาพล้นเหลือ มีองค์กรที่ดี มีทรัพยากรเยอะมาก มีโค้ชเก่งๆหลายคน นั่นคือระดับของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ การจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองนะ คุณก็ต้องเป็นทีมที่ดีที่สุดสถานเดียว นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณต้องเสริมทัพให้ได้ อาร์เตต้าระบุ กุนซือชาวสเปนิชบอกด้วยว่ายังมีความสุขดีกับการทำงานที่อาร์เซนอล หลังจากช่วงที่ผ่านมาเขามีข่าวกับปารีสแซงต์แชร์กแมงหนักพอตัว ผมบอกได้เพียงว่าผมมีความสุขกับที่อาร์เซนอล ผมรู้สึกว่าคนที่นี่รักผม เราเจ้าของทีมให้ความสำคัญกับผม ไม่ว่าจะเป็นสแตนและจอร์จโครเอนเก้ แถมผมมีหลายอย่างที่ต้องทำกับที่สโมสรแห่งนี้ด้วย ผมมีความสุขดีและรู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้อยู่กับอาร์เซนอล เหลือแค่ประกาศภาพหลุดฮาแวร์ตในชุดปืน ภาพของไคฮาแวร์ตในชุดอาร์เซนอลหลุดว่อนเน็ตทำให้เชื่อกันว่าน่าจะมีการประกาศย้ายทีมอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงร่วมกับเชลซีในการดึงตัวไคฮาแวร์ตกองหน้าทีมชาติเยอรมนีมาร่วมทีมในราคา 65 ล้านปอนด์ หลายสื่อรายงานตรงกันว่าฮาแวร์ตผ่านการตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลแล้วเหลือเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการ ล่าสุดมีภาพของตัวสวมเสื้ออาร์เซนอลฤดูกาลใหม่หลุดออกมาแพร่หลายทางโซเชียลยิ่งทำให้เชื่อกันว่าปืนใหญ่น่าจะประกาศดีลนี้อย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ การย้ายร่วมทีมอาร์เซนอลของไคฮาแวร์ตเป็นการปิดฉากช่วงเวลา 3 ปีกับเชลซีที่ลงสนามทั้งหมด 139 นัดยิงได้ 32 ประตูและ 15 แอสซิสต์พาทีมได้แชมป์สำคัญคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2021 ที่เป็นคนยิงประตูชัยเอาชนะแมนซิตี้ 1-0 ในนัดชิงชนะเลิศ ปืนแจ้งเอเย่นบาโลกันหารังใหม่ นายทิปนิดเว็บฟุตบอลอ้างว่าอาร์เซนอลแจ้งนายหน้าของโฟลารินบาโลกันกองหน้าดาวรุ่งให้มองหาต้นสังกัดใหม่ได้แล้วหลังบอกปัดการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ หัวหอกวัย 21 ปีลงเล่นให้อาร์เซนอลเพียง 10 นัดเท่านั้นแต่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจระหว่างการยืมตัวที่แรงส์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยยิงไป 22 ประตูจาก 39 เกม มีเพียงคาริยัน เอ็มบัปเป้ อเล็กซอง ลากาเซตและโจนาธานเดวิดที่ยิงมากกว่าเขาในลีกเมืองน้ำหอมทำให้มีความหวังว่าปืนใหญ่จะเก็บเขาเอาไว้ใช้งานต่อไป อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าตอนนี้บอร์ดบริหารจากเอมิเรตส์สเตเดียมตัดสินใจแล้วว่าให้นักเตะย้ายสังกัดดีกว่าอยู่กับทีมต่อไป ศูนย์หน้าทีมชาติสหรัฐเหลือสัญญาจนถึงปี 2025 และคาดว่าอาร์เซนอลพร้อมขายหากได้ข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 35 ล้านปอนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ